สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับตอนรับครับตอนพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับบรรยากาศช่วงนี้แรงครับบ่าวมืดมาดักกุ้งพี่น้องนะครับผม นี่ครับที่เขาดักกุ้งนะครับผม ซื้อมาใหม่พี่น้องห้าตัวนะครับผม ร้อยเก้าสิบหกบาทพี่น้องนี่ครับ นะครับมาพี่น้องมากั้งมาเลย นะครับ ดึงตะข่ายก่อนพี่น้องมาเลย นี่ครับ เดี๋ยวจัดเขา ที่เขาลอยก่อนพี่น้องนะครับ เตรียมดักอันนี้ก็อันนี้เราจะเอาเป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับนี่ นี่ครับเป็นเหยื่ออาหารปลาดุกครับผม นะครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง นะครับ นะครับปลาหมึกบ่ได้เอาเม็ดใหญ่พี่น้องนะครับเป็นเม็ดน้อยบางเขาก็เลยเป็น เฮ็ดเป็นห่อแบบนี้พี่น้องนะครับ เฮ็ดเป็นห่อนะครับเดี๋ยวก็ใส่ นี่ครับใส่แบบนี้เลยพี่น้องนี่ครับ เขาก็สิใส่แบบครึ่งตัวนะครับเนาะพี่น้องซึ่งตะไคร้นี่ก็ประมาณใส่ประมาณครึ่งประมาณนี้พี่น้องนะครับผม นะครับกุ้งมันก็สิเข้าเองครับผม นะครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ใส่เลยครับ นี่ก็ห่อใหญ่จังหน่อยใส่เลย นะครับใส่ นะครับอันนี้เฮ็ดเป็นมัดนะครับนะหรือห่อ เพราะว่าหัวอาหารปลาดุกเขาเป็นเม็ดน้อยนะครับนะพี่น้องบางคนก็เลยเฮ็ดเป็นห่อ ก็เลยห่อนะครับผมเอาผ้าแยงนะครับผม แล้วก็ยางรัดไว้ครับนี่ครับ ใส่เลยครับ นี่ครับ อยู่เขื่อนนะพี่น้องอยู่เขื่อน นะครับผักบุ้งก็หลายพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องนะครับผม นี่ครับ เตรียมดักเลยพี่น้องเตรียมดัก นี่ครับพี่น้องสิดักมันนี่แหละ นี่ครับ ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก็บอกไว้พี่น้อง นี่ได้แล้วครับท่านี้ก็ได้แล้วพี่น้องนะครับผม นี่ครับเอียงแบบนี้ก็ได้พี่น้องไม่ใช่เข้าข้างๆนะครับเนาะ นี่ นะครับเดี๋ยวรอ นะครับไปยามต้นเสานะครับเนาะพี่น้องนี่ครับ นะครับเดี๋ยว บรรยากาศช่วงเช้านะครับบ่าวมือสุดท้ายพี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ